วันนี้ครับไปนั่งในรายการข่าวใหญ่รายวันของช่องวันนะครับ ช่อง 31 ไปนั่งคุยกันเกี่ยวกับประเด็นความเดือดร้อนของเพื่อนบ้านครับ คือไปซื้อบ้านหลังละหลายล้านนะครับ แล้วก็ เพื่อนบ้านเนี่ย รับซื้อเศษวัสดุจากการก่อสร้างรับซื้อนะซื้อเสร็จปุ๊บเอามาเก็บที่ข้างบ้าน เศษวัสดุมันก็ต้องมีการย่อยสลายและวิธีการทำลายใช่ไหมครับเขาก็จะมา ย่อยสลายด้วยวิธีการของเขาเช่นมันมีเศษเหล็กมีอะไรเขาก็จะมาแยกเหล็กแยกปูนออกเพื่อเอาไปขายอีกทอดหนึ่ง ทีนี้ในกระบวนการแยกเหล็กแยกปูนเนี่ยมันสร้างเสียงดังให้กับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเนี่ยร้องเรียนมาทั้งหมด 15 ปีครับ จนกระทั่งมาร้องผ่านสื่อรอบเดียว 2 วันแก้ปัญหาได้เลย ตอนนี้อบต.ในจังหวัดนนทบุรี ลงไปแก้ปัญหาให้แล้ว ผมอยากจะแนะนำทางกฎหมายอย่างหนึ่งถ้าคุณเจอเพื่อนบ้านลักษณะแบบนี้คุณต้องทำยังไงบ้าง ปัญหาที่ผมเจอระหว่างการสื่อสารการติดต่อประสานงานกับส่วนราชการนะครับ ในเคสนี้คือเขาไม่ทำชาวบ้านนะครับ ก็แต่เข้าใจนะครับ พี่น้องประชาชนจำไว้ ติดต่อราชการอย่าแค่โทรศัพท์ไปทำเป็นจดหมาย ถ้าเขียนไม่เป็นไปเขียนที่หน้าอำเภอ หรือว่าที่อบต.หรือเทศบาล เขียนว่าร้องเรียนเรื่องอะไร เพื่อให้มีเอกสารเลขรับ เอกสารเลขรับเนี่ยจะได้รู้ว่าเรื่องนี้ถึงส่วนราชการแล้ว เวลาเขาบ่ายเบี่ยงไม่ดำเนินการเนี่ยจะได้อ้างได้ว่านี่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ โทรไปร้องเรียนไม่บันทึกก็เลยไม่มีเอกสาร แต่เรื่องนี้จบแล้วนะครับ หลังจากสื่อมวลชนนำเสนอไปปรากฏทางปลัดเทศบาลคนใหม่ย้ายมาพอดี พอเห็นเรื่องปุ๊บก็สั่งระงับทันที เพราะว่าไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้จากสถานที่ในการประกอบกิจการ ตามพระราชบัญญัติสาธารณสุข เกี่ยวกับเรื่องการสร้างความเดือดร้อนรำคาญ เหตุเดือดร้อนรำคาญครับ จากการที่ย่อยสลายวัสดุเพื่อเอาไปขาย แน่นอนว่าดราม่าทั้งรายการร้องห่มร้องไห้ แต่อย่างที่น้อยๆนะครับ มีปัญหากับเพื่อนบ้าน วิธีที่ประหยัดที่สุดก็คือให้เทศบาลไกล่เกลี่ยครับ